สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงรายสัปดาห์นะครับ 9-15 สิงหาคม 2564 นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ลัคนาราศีพิจิก ดาวประจำตัวคือดาวพระอังคาร อยู่ในภพกัมมะ มีดาวพุธดาวเกตอยู่ด้วยนะครับ ดาวศุกร์ครับวันที่ 14 นะ ปลายสัปดาห์จะย้ายเข้าสู่ภพลาภะ ดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรอยู่ในภพสุภะ ราหูน่ะเป็นทั้งกีตะองเกณฑ์และกีตะอุดมเกณฑ์2ต่อเลยนะครับ ดาวพระเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในภพสหัชชะโยกหน้าดวงชะตา ดาวพฤหัส ปทุมเกณฑ์เป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะครับ พระจันทร์ล่ะ 9 กับ 10 อยู่ภพกัมมะ 11 12 อยู่ภพ ลาภะ 13 14 อยู่ภพวินาศ 15 16พระจันทร์มาทับลัคนานะครับ สวยงามนะเราเอา ตัดสัปดาห์นี้มันตัดวันที่ 15 พอดีนะ ส่วนวันที่ 16 ขออนุญาตยกยอดไปสัปดาห์หน้าไม่นานเกินรอนะครับ เดี๋ยวจะพยายามมาให้ไวๆนะครับ จะได้วิเคราะห์กันแบบเต็มๆนะ 16 สิงหา ชาวลัคนาราศีพิจิกนะเอาสัปดาห์นี้รูปดวงถือว่าสวยเนี่ยดวงสวยดาวเรียงตัวนะครับ เรียงตัวอย่างแรกเลยนะครับ อาทิตย์พุธศุกร์ เนี่ยเขาเรียงตัวกัน3ราศี สำคัญนะครับ เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นประธานฝ่ายสุริยะจักรวาลถูกไหมดาวพุธก็ถัดมาอันนี้ตามหลักดาราศาสตร์เลยนะครับ แล้วก็ดาวศุกร์ถัดมาเป็นโลก จักรราศีเราสมมุติให้โลกอยู่ตรงกลาง นะครับ แล้วดาวอ่ะโคจร ทีนี้ในหลักความเป็นจริงคืออะไรพระอาทิตย์อยู่กลางถูกไหมแล้วทั้งดาวพุธดาวศุกร์ โลกดาวอังคารดาว พฤหัสดาวพระเสาร์แล้วก็เนี่ยทั้งหลายทั้งมฤตยูทั้งราหูกับพระเกตุเนี่ยก็โคจร นะโคจรรอบดวงอาทิตย์นะแต่อันนี้เราเทียบมาเราเทียบกลับด้าน จับพระอาทิตย์ไปอยู่ทางซ้ายแล้วก็ดาว เอาโลกมาอยู่ตรงกลางฉะนั้นโลกเนี่ยเขาจะหมุนหมุนอย่างนี้ หมุนไปทวนเข็มหมุนตามเข็มส่วนดาวทั้งหลายจะ ทวนเข็มนะฮะฉะนั้น ลักษณะนี้ก็คือดาวอาทิตย์ใช่ไหมดาวพุธดาวศุกร์เขาเรียงตัวกันตามหลักดาราศาสตร์ เรียงตัวกันเป๊ะเลยนะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สวยงามลงตัวแล้วเขาเป็นดาวพระเคราะห์วงในดาวพระเคราะห์วงในเนี่ยมันส่งกระแสถึงโลกไวนะครับส่งกระแสถึงโลกไวฉะนั้น ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าได้สัดส่วนที่ถูกต้องเขาเรียกว่า golden ratio นะ golden ratio คือสัดส่วนทองคำอ่ะนะหลักเขาเรียกว่าหลักธรรมชาติหลักของจักรวาล สัดส่วนระยะห่างของดาวอาทิตย์กับดาวพุธสัดส่วนของดาวพุธกับดาวศุกร์สัดส่วนของดาวศุกร์กับดาวโลกโลกไปพระอังคารอังคารไปพระพฤหัส มันจะบวกลบคูณหารได้ลงตัว นะทั้งระยะแล้วขนาดด้วย อันนี้ก็คืออันนี้ต้องให้เขาเรียกว่าต้องไปศึกษาทั้งเรื่องของคณิตศาสตร์มาเพิ่มเติมนะเพราะว่ามันจะลงตัว ที่ศึกษามาเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นขนาดและระยะทางเนี่ยเขาจะลงตัวและเนี่ยเขาเรียงตัวอย่างเงี้ยถือว่าลงตัวในภาพของโหราศาสตร์เข้าใจไหม ฉะนั้นเนี่ย ดาวพุธเนี่ยจะอยู่ห่างจากอาทิตย์ได้ไม่เกิน2ราศี นะ28องศานะครับ28องศาจุดเพนของดาวพุธอยู่ที่20ประมาณ28องศาเนี่ย นะเพนเลยแล้วก็ถ้าเลยไปเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางเลย30องศา นะครับผูกดวงมาถ้าเกิดดาวอาทิตย์อยู่นี่ดาวพุธมาอยู่นี่เนี่ยคือผิดแล้ว นะเป็นไปไม่ได้ดาวพุธจะต้องอยู่ไม่อยู่หน้าก็อยู่หลังไม่อยู่หลังก็ทับกับดาวอาทิตย์เป็นลักษณะนี้ดาวศุกร์เช่นเดียวกันดาวศุกร์อยู่ห่างพระอาทิตย์ได้ไม่เกิน3ราศี เนี่ยและเขาเรียงตัวกันอย่างนี้คือสวยงามนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าได้สัดส่วนแล้วมันทำให้ถึงดวงชะตามนุษย์ ได้ชัดเจนแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นไงก็เนี่ยลาภะเห็นไหมกัมมะเห็นไหมสุภะเนี่ยเป็นภพดีทั้ง3เรือนเลยนะถือว่าสวยงามนะครับถือว่าสวยงามฉะนั้นจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีทีนี้ ดาวศุกร์นะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในภพลาภะเนี่ยดีเพราะดาวเจ้าเรือนลาภะเขาเป็นมหาจักรก็คือดาวพุธนะดาวพุธอยู่ในเรือนอาทิตย์อาทิตย์เขาก็เป็นมหาจักรก็คือภาพรวมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเหนื่อยครับ นะค่อนข้างเหนื่อยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแต่เหนื่อยแล้วสำเร็จ เหนื่อยแล้วดีเห็นไหมกัมมะเห็นไหมลาภะไปกัมมะ เกี่ยวกับว่ามีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของงานงานแล้วเป็นไงงานก็สำเร็จเพราะว่าสุภะแปลว่าความสำเร็จนะแปลว่าความสูงส่งแล้วก็เนี่ยสุภะก็เป็นมหาจักรสวยงามนะครับ นะนอกจากนั้นพระราหูเป็นไงกีตะองเกณฑ์กีตะอุดมเกณฑ์นะถือว่า เรียกว่า ถือว่าได้ตำแหน่งดีนะเพียงแต่วันที่15จะต้องระวังสักนิดนึงเพราะอะไรพระจันทร์เขามาเล็งราหูอีกแล้วเป็นคลาดนะครับเป็นคลาดอันนี้ก็ระมัดระวังสักนิดนึง15 16นะ16ก็ลุ้นอยู่บ้าน <laughs> ลุ้นอยู่บ้านอย่าเดินทางอย่าออกไปไหนให้มันวุ่นวายอย่าทะเลาะกับใครนะพูดเพราะๆพูดจาดีๆนะเดี๋ยวเจอก็เรียกว่าถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแหละนะครับนะ และอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกได้รูปดวงพิเศษอีกนะรูปดวงพิเศษคืออะไร ได้รูปดวงจตุสได นี่จตุสได นะครับภพที่1ภพที่4 ภพที่10ภพที่7เนี่ยเห็นไหม เนี่ย อย่างเงี้ยก็ได้รูปดวงจัตุสไดนอกจากนั้นเนี่ยเห็นไหมเขาโยกกัน เห็นไหมโยก นี่ โยก เนี่ย เห็นไหมครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าได้รูปดวงดอกพิกุลด้วยเพราะว่าเรียงตัวกัน ถึงกันนะคือดาวคือเขาเรียกว่าอาจจะไม่ต้องเรียงตัวกันเป๊ะก็ได้เนี่ยอย่างตรงนี้ก็ไม่มีดาวมารับแต่ก็ถือว่าอย่างนี้ถือว่าเข้าข่ายแล้วถือว่าเข้าขั้นแล้วนะครับ จตุสไดเกณฑ์แล้วก็ ดอกพิกุล ดอกพิกุลเห็นไหมแล้วก็ดาวก็เรียงตัวกันอย่างเงี้ยเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกถือว่าตำแหน่งดวงดาวค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ แล้วดาวพฤหัสเป็นไงเห็นไหมเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเห็นไหม นี่ก็อุดมเกณฑ์ อันนี้ก็มหาจักรนะสวยงามครับฉะนั้นไม่ต้องกลัวสำหรับชาวลัคนาราศี พิจิกดวงดีแล้วเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปก็จะยิ่งสวยขึ้นกันยานี่ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เพราะว่าดาวจะเรียงตัวกันเป็นเกษตรด้วยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ